ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้อสูรเนซึโกะจะตามไล่ล่าคุณที่บ้านช่วยกดไลค์กันนะครับ
คุณอยู่ไหนกันน่ะ
ไม่บอกไม่บอก
ค่ะ
มาเราก็เดียวล่ะคุณมาเร็วมาคุณมาเร็วคุณเร็ว
มา
คุณเร็วมาไม่จะหมดแล้ว มาไม่จะหมดแล้วมาไม่จะหมดแล้ว
ไอ้เจ๊มาดิ
เดี๋ยวบอกไม่มีเดี๋ยวบอกไม่มี
เฮ้ยอย่า
นี่เกี่ยวนี่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเอาไปรถเกี่ยวนี่
อย่า
เซนครับ Official
โอเคขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับก็อยู่ผมไซโคนก้าเคนทอสลาเฟลเคียคุงแล้วก็ไฟโรนี่ครับที่เกมของ Minecraft นะครับวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบนะผมหรือว่าหนีฆาตกรที่มีชื่อว่าเนซึโกะกันเองนะครับทุกคนนะครับผมแล้วจะทำอะไรกันนะฮะคุณเพื่ออะไรกันนะทุกคน
สร้างบ้านสร้างบ้าน
นะวันนี้เราก็จะมาหนีฆาตเรานี้เรามาเล่นเอาชีวิตรอดอะไรล่ะเล่นซ่อนแอบเพื่อหนีเนซึโกะนี่นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์
เฮ้ย ให้เอาชีวิตทุกคน
ด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทุกคนโอเคเพื่ออะไรกล้าฮะมาครับสุ่มเลยครับผมเชิบใครเป็นไฟโรคนแรกเลย
ไปเลย
ไปเลยไอ้ไฟโลนไอ้ไฟโลนโต่งเป็นคนแรกเลยนะไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเฮ้ยเฮ้ย
สองสาม
เฮ้ย
สี่
อย่าเลือดจะหมดตัวแล้ว
จะ
อย่าโอ้ยโอ้ยเลือดฉันจะหมดตัว เอาไปเอาไปเอาไปชูชูชูเอาไปชู
จะตี กัน จะตีกัน
แอบที่นี่ละกันแอบที่นี่ละกันไหนมาก็อยู่ไหนนี่แอบตรงนี้ละกันนะ
10 14 16 18 20
เฮ้ย
10เอาเลยเอาเลย
นี่มึงนับหรือข้ามเลขเนี่ยเริ่มนะครับตอนนี้ครับตอนนี้เนสโกะได้ทำการเริ่มล่าทุกคนเนสโกะสวัสดีเจ้านอนเนสโกะโปเลยครับโปเลยอาจารย์จะไม่มีทางเจอผมแน่เพราะว่าอาจารย์มันกระจอกนะทุกคนอาจารย์มันกระจอกโจโจจ้า
ไป ไหน เฮ้ น้องมา น้องแล้ว น้องมีจุดลงด้วย
เจ้า
บอกเลยนะ
อยู่ไหนกันน่ะ
ถ้าจะเจอคุณต้องเจอผมด้วยแล้วเงี้ย
จริงเอาคุณอยู่ที่เดียวผมวะ
แน่นอนชัวร์ป้า
ใช่หรอคุณอยู่ไหนอะ
คุณเฮียคุณอยู่แถวต้นไม้ใช่ไหม
ผม
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินนะ
เฮ้ย
จุดพูดหน่อยละกันนะจุดพูดหน่อยละกันนะ
ไอ้
จุดพูดหน่อยละกัน
ข้าหมูเละ
อยู่ไหนกันวะ
โอ้ชิตจะมาแล้ว
จุบุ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 
เฮ้ยเมื่อกี้มองใครอยู่ฮะไอ้แก
เฮ้ย
ไม่บอกไม่บอก
อย่าเปิดประตูออกไปชูชู
เดี๋ยว
โอเคทุกคนนะไปจ้ามาไม่
ใครมันยิงประธนูอยู่ใกล้ผมวะ
ไม่โน่โน่ไปแล้วคน
โอ้ God please no go
ไปดีกว่า
พี่แซมอยู่ติดกำแพง
ไม่
เออ
ฉันเนียนอยู่
เออ
ไม่มีใครเจอฉันเฮ้ยจ้าไม่เจอผมจริงเหรอทุกคนนะจ้ามันตาเขาถั่ว
จะ
ใครโดน
จะหาไม่เจอเลย
ใครโดนใครโดนเดี๋ยวผมมาเป็น normal ละกันทุกคนครับมันจะได้เล่นยากขึ้นนะ
จะ จะหาไม่เจอ
ชู ชู
ฮ่า
ชู
ฮ่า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 จะหาเจอแล้ว
อ้า อ้า เอ๊ะ ชู
เมื่อกี้เดินจ้าง
ชูชู
ไหนวะ
เสียง
ขึ้นไม่ได้สิน้องขึ้นไม่ได้สิน้องกระจอกกันนะขึ้นไม่ได้ครับอะไรวะทุกคน
เฮ้ย ไอ้
จะ
เอ้าใครตายอ่ะเอ้าเคีย พี่บอกแล้ว
อ้าว
เอ้าคุณชนะตายแล้วเหรอ
แล้ว เคีย
พี่เรียบร้อย
ถ้าเคียตายตรงนี้แล้วแบบแสดงว่าผมจะรอดไปไหนทุกคนเคียคุณรู้ยังผมอยู่ไหน
เดี๋ยวตายแล้ว
ในหัวแล้วเหรอ
คุณเจม
แล้วขึ้นไปได้ไงอ่ะ
อะไรดีนะ
คุณอยู่ไหนคุณเจมคุณเจม
ขึ้นไปได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปโล
จ้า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 
มาขโมยขโมย
เฮ้ยเขา
มาแล้ว
มากันเต็มเลย
มาได้ไง
มาแล้ว
เขาเดินมากันเต็มเลย
มาได้ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้ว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 
เอ้ย กูจะ
มาแล้ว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 ขโมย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  มาแล้ว
อ่ะ
ถึง จะตายแล้ว
ช่วยเหรอ
พี่เหลือ2หัวใจมาเร็ว
ช่วย เฮ้ย
เอาตังเลยพี่ตายแล้วมาพี่จะสู้ขีดแล้วมาพี่จะสู้ขีดพี่จะสู้ขีดแล้ว
แตกมันแตก
แม่งเอ้ยเพียบเลยทำไมมันเยอะจังวะทุก
เฮ้ย
กล้า
คน
ไอ้ก้า
เหลือเคนโทส
เขียนท้อนอยู่ไหนเฮ้ย
ไ
กล้า
ไอ้กีโดส
อ้ก้าไอ้ก้าอย่า
แอบไอ้ก้าไอ้ก้า
ไม่แต่พี่
อ้าว
ไอ้ก้า
กูด่า ก้าคือพี่ยังไม่ได้ใบ้อะไรเลยก้า
อย่า
พี่แค่เรียกชื่อเก่งอ่ะ
คือแบบยังไม่ทำอะไรเลยน้องจ้าเก็บ
เสีย
แม่งเอ
หมดเลย
น้องๆ
้ย ไอ้พวก
เสียน้องๆอะไร
นี้ทุกคนครับกด report ช่องพวกมันเลยฮะโอเค let's go มากันดูครับสุดเลยครับผมปั๊บเคียวยาเป็น ไปแล้วจ้า
อ้าว
คือ เอาอะไรเอ้ยแล้วคุณรับมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยไอ้ไป
มาดีเร็ว มาตั้งดีเร็วเอาตั้ง
มาทำไม
ถ้าผมว่า
ดีเร็ว
ไปไหน
1 2
เอาตั้งดีเร็วมาตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่
4 5 6 7 8 9
ไปแล้วก้าไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยรีบอรีบอ
2 13 14
ไปก่อนเลย
มาเร็วมาเร็ว
15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 30เอาเลยละ
มาเร็วมาเร็ว
เล่น
กัน
ไม่ได้ไม่ได้แค่ผมขอ2
เล่นไปทางฝั่ง
ชั่วโมงครับผมเดี๋ยวผมขอ2 ชั่วโมงขอ2 ชั่วโมงขอ2 ชั่วโมง
ได้เลย2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้แค่นับถึงเท่าไหร่นะผมลืมแล้วนะ
59แล้ว
ขอ59 59 เฮ้ยใส่คุณใส่คุณ
1 ทุ่ม 59 แล้ว
แป๊บนึง
มาแล้ว
โอเคครับ4ที่จะเวลานะครับมาเร็วมาหาที่แอบกัน
ไหนอ่ะอยู่ไหนกันหงอ
ไปมา
หนังเขาอยู่ขวาง
พี่แอบนี่แล้วกันมาแอบคนละที่เลยพี่แอบที่พี่แอบที่
อยู่ไหนกันหงอ
มาพี่บอกเลยนะถ้าสมมติเราโดนเจอเราชิบหายเลยอ่ะพี่บอกเลยนะ
นี่ไง
พี่จ๋าพี่จ๋าต้องพูด
มาเสียใครมากินอะไรอ่ะเงียบกินเงียบ ขับอะไรอยู่เงียบจ้า
น้องหิวอ่ะ
เออ
มาชูชู
อยู่ไหนกันน่ะบ้าน
มาชูมาอยู่ไหนอะมาอยู่ไหนอะมาอยู่ใจพี่ปะ
น้องอยู่ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเนี่ย
พี่กระยาผมไปให้
อ๋อเดี๋ยวมาจะเปิดชูชู
เฮ้ย
ไม่นะ
ไม่ ผม
ใครโดน
พี่จ้ามาพี่ช่วยพี่หน่อยจ้าพี่อยากให้คนช่วยมา
เฮ้ยพวกแกจะเป็นคู่เดิมกันจริงเหรอฮะพวกแกจะเป็นคู่เดิมกันจริงๆเหรอ
ไม่ ยา
น้องจ้า
มาตามไม่กลัวมาตาม
ไอ้จ้าคือบราคาแจ็คที่กอง
มาตามไม่กลัวพี่จะลังจะหาทางออกมา
เอาผมเลือกเอาไอ้เดโพมาแม่ง
ลาก่อนปาไม่ได้ปาพี่ปาลงไปได้ปาออกไปลงไปลงไปพี่ชู
มันคือทิก้า
เอามามาเข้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 ามา
คุณอยู่ไหนกันน่ะ
ไม่บอกไม่บอก มาเราก็เดียวล่ะ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยปาเสียงเปิดประตู ชูชูชูเงียบไว้เงียบไว้ไม่
พี่ไปอยู่ในบ้านพี่แซมอยู่ในบ้านพี่จ๋า
โอเค
ลอกแล้วลอกแล้วต่อยหน้าต่อยหน้าเลยต่อยหน้าเลยปาเดี๋ยวพี่จะ
อยู่ในบ้าน
ปาอยู่นี่
ก่อนนะ
ปาอยู่นี่พี่จะคุณไปทางปาพี่คุณไปทางอื่นปาเร็วปาจะไปคุณเร็ว
ใครเขาขุดเลยวะ เฮ้ย
เฮ้ยกูแม่งเลย
มาดิมาดิมาดิ
อย่า
มาดิ
อย่าขาก่อน มาคุณพาคุณไปเดี๋ยวพี่กูเองพี่กูเองมาคุณไปมาคุณไปคุณไปเร็วมาคุณไปเร็วคุณเร็ว คุณเร็วมาไม่จะหมดแล้ว มาไม่จะหมดแล้วมาไม่จะหมดแล้ว
ใครพูดอะไรใครพูดอะไร
ไอ้ไปแล้วไอ้ที่คอ
ปาเข้าไปเข้าไปเข้าไป ปาเข้าไปดิปาเจอกันเจอกันมาตั้งเจอกันเจอกันมาแล้วมาแล้ว
ลาเฟล ไอ้ลาเฟลใช้เดป
พี่แซมมาทำไม
ไอ้ก้าไอ้ก้าวิธีพี่หมาก้าเมื่อกี้ก้าชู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 
แซมมาทำไม
จ้ามาช่วยพี่หน่อย
ชูทุกคนชูไว้ทุกคนครับดูขวามือไว้นะทุกคนฆาตกรมาบอก
ไม่ จ้า
คอมเมนต์ผมด้วย
เฮ้ยเฮ้ยทีม
มาแล้ว
ดีมาแล้วดีไม่ได้พี
สวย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 
ดีไม่ได้พีเฮ้ยอุ้ยโอ้โหมาดิ
อ๋อเนี่ยอันนี้จ้าตายแล้วเหรอไอ้ปลาอ๋อปลาตายหรือจ้าตายอ๋อปลาตาย
ใจ
ตายก่อน
อ๋อต้องตายก่อนแล้วโอเค
เฮ้ย
อะไรอ่ะชู
เฮ้ย
เอาตาทำไม
จ๋า
จัวจัว
เฮ้ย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 
เฮ้ยจัวจัวเฮ้ยกดผิวกด
แล้วใครเขาเอาเรือมาเล่นมาเนี่ยแม่งเลยไปแล้วชูออกไป
เออ
เอ้า
เฮ้ย
อาจ้ามึงแม่งล่อฆาตกรเด็ก
เอ้ย เอ้ ย
ไอ้จ้ามึงล่อฆาตกรมาทำไมไอ้จ้าเด็ก
พี่จ๋าอย่า
เอ้ยเดี๋ยวแล้วไอ้ก้ากับจ้าอยู่ที่เดียวกันนี่หว่าทุกคนดูดิ
เมื่อกี้จุกยังได้อ่ะ
เดี๋ยวหลังคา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 ที่ใกล้ที่สุดหลังคาที่คุณวางรถไฟ อ๋อ อ๋อ ข้าบ้านเรืออีกตัวหนึ่งใกล้ๆตัวหนึ่งรถไฟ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 ตัวหนึ่งรถไฟ
รถไฟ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 
นี่ไม่ได้ไฟเลยนะครับเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเวลา30 วิก้าตัวก้าไอ้ก้ามาขุดต้นไม้ต้องมีคนขี้โกงเลยทุกคน
ใกล้ไหน
ไอ้ก้าอยู่ตรงจุด teleport อะ
ใกล้ไหน
ไม่เห็นจริงเหรอไม่เห็นจริงเหรอ
ใกล้ไหน
ต้นไม้ teleport ต้นไม้ teleport
ไหนอ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
เจอแล้วนี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะเรียบร้อย ไอ้ก้า10 วิก้าก็รอดแล้วเนี่ย ไม่นะทุกคนโอเคครับทุกคนครับรอบ3 let's go รอบ2รอบ3นะครับสุ่มเลยครับผม ลาเฟลเป็นโอเคลาเฟล
เอว
จะอยู่ให้กันเฮ้ยลาเฟลเป็นรัวๆเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอเคทุกคนครับลาเฟลไม่ค่อยเป็นแล้วกันครับลาเฟลเดี๋ยวกูแบบ ไอ้นั่นแหละสุ่มเลยครับผม ไซโคเป็น
อ่า
ไม่ถือว่าผมเป็นแทนพี่ปาได้เพราะพี่ปาเขาไม่อยากเป็นแทนพี่ปานะผมเป็นแทนละกันนะทุกคนนะ
ทุกคนรีบมาแล้วเดี๋ยวโดนฆ่า
เพราะว่ากลัวเขาแอบ
ไอ้ก้ามึงแหลกอ่ะ
เดี๋ยวกลัวคลิปพี่แซมสั้นนะคะเพราะว่าพี่เป็นคนหาเจอได้ไวเกินไป
ใช่ครับใช่ครับ เหรอ1 2 3 4โอเค4 ชั่วโมงจะเวลาเรียบร้อยครับผมทุกคนครับ
โอ้โหโอเคครับไป
ทุกคนเอาแบบไวไปเฮ้ยทุกคนดูในตุกโกะดิไอ้ช่า มึงอยู่กับนั้นมึงเท่เหรอฮะจะจู้เหรอ
เฮ้ยเป็ด เป็ดเป็ด
มึงจะจู้เหรอได้เลยจ้า
สูง
แก ไปเจอรู้จักในสกะในสกะในสโกะในร่างเปรตในร่างเปรตไซเลนเฮดนะ
เนี่ย
ในคือแซมเฮ้ยมึงจุดพลุแล้วมึงเท่เหรอฮะมึงจุดพลุแล้วมึงเท่เหรอมันเดินยากอยู่ทุกคนตู้ศูนย์มันเดินยากอ่ะทุกคน
เพื่ออะไร
ตู้ศูนย์มันเดินยากอ่ะเฮ้ย นี่ยิงก่อนนัดหนึ่งยิงก่อนนัดหนึ่งออกให้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
อะไรอ่ะ
อ๋อ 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 อ๋อ
จ้าจ้าจ้าลองมองข้างหลังดิจ้า
อ๋อ
ดูดิดูดิเห็นพี่ป่ะ
มันไปไหนแล้ว
เอ้ย
อาจารย์คำเดียวคำดาวโบเฮ้ยผมลืมไปต้องโผล่มาทุกคนครับ เดี๋ยวผมไม่มีอ่ะเดี๋ยวผมไม่มี
เฮ้ยอย่า
นี่เกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเอาพี่รถเกี่ยวนี่ จ้ากูอะไรอ่ะมึงโดนกูเกี่ยวกลางอากาศ ทุกคนครับไอ้จ้าจ้าเมื่อกี้ตรงไหนนะที่เองเจออะตรงไหน
อยู่หลังต้นไม้นี่
พี่แซมอย่าฆ่าผมผมค้างพี่แซม
ไอ้ก้าแหลกไอ้ก้าแตกไอ้ก้าแหลกไอ้ก้าออกเซิร์ฟ
กล้ากัน
ไอ้ก้าออกเซิร์ฟหนีทุกคนไอ้ก้าออกเซิร์ฟหนีไปดักฆ่ามันก่อนไอ้ก้าออกเซิร์ฟมา
กัน กล้ายืมเวลากล้า
ไอ้ก้าเน็ตมันกากทุกคนครับไอ้ก้าเน็ตกาก
เอา ในกลางในกลางไม่เอาในกลาง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้ก้า
กล้ายืมเวลากล้ายืมเวลากล้ายืมเวลา
ไอ้ก้าเข้ามา
บือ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 
เฮ้ยแล้วปลาลาเฟลกับคุณเคียวยะเอาเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ย นี่เรียบร้อยตายหนึ่งไอ้ก้าตายเรียบร้อยเฮ้ยไอ้เจ้าอยู่ไหนเจ้าอยู่ไหนจ้าเจ้าอยู่ไหนในบ้านเหรอ
อะไร วะ
จ้า
ไม่
นี่ไงคิดว่านอนคิดว่านอนคิดว่า
อย่าไม่เอาอย่าไม่เอา
นอนแล้วดิหรอนอนแล้วดิหรอเฮ้ยเหลือคุณลาเฟลคนเดียวอะลาเฟลครับ
เฮ้ย
หืม
คุณรับ CL อยู่ไหนล่ะคุณรับ CL
ได้เอาไม่บอก
อยู่ไหน
ยัง
อยู่ไหนไอ้จ้ามึงคิดว่าอยู่ไหนวะ
ที่ไหนวะ
อ๋ออยู่ในคอกม้าโอเคเข้าใจละ
เฮ้ยเฮ้ยฮะฮะ ฮะคอกม้าเออไอ้จ้าคอกม้ามันอยู่ไหนวะอ๋อคุณรู้แล้ว
เสียงอะไรวะใครมาทำเสียงอะไร
ไหนวะยังไม่เจอเลยแม่งเลยนี่บอกว่า
ยังไม่ยังเจอเลยหรอ
เออร้องก่อนไงเขาเจอไงเจ้านี่ในโถอ่ะในโถวะในโถ
ไม่โทรอยู่
ในโถเปล่าวะไหนวะขำอะไรกันวะ จ้าว่าในโถไหม ไหนวะ
ใช่มันพี่ใช่ไหมแก
จ้าเจอยัง
พี่แซมอยู่นี่พี่
จ้าจ้าเจอยังเจอยัง
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
โอเคยัง ยังจ้าจ้า
เคย เออ
เรียบร้อยเอ้า
อ่ะ
ยังไม่ทันยิงเลยตายแล้วเหรอ <laughs> อะไรวะทุกคนโอเคครับทุกคนรอบ4 let's go มาครับทุกคนรอบสายสุดเลยครับผมทยะไปแล้วเคียไปแล้ว ไฟโรไปแล้ว
ไปเลยไปแล้ว
ฟาลาเฟลเป็นวู้ สุดๆแล้วบาสั่งเข้าไปแล้วเจอกัน
เ
เข้าไปแล้ว
แอบไหนดีอะทุกคน
เจอกัน
แอบไหนดีแอบไหนดีแอบไหนดี
แล้ว
แอบนั่นละกันเอ้ยผมแล้วแอบไหนดีผมว่าเรามีที่แอบที่จะแบบว่าโคตร perfect โคตรแบบจุกกี้จุดการ์ดแล้วมาดูโก้อะนะที่ที่อะไรสุดคือที่ปลอดภัยสุด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
หาได้เลยหาได้เลย
9 20
หาได้เลยเวลาครับทุกคน
เฮ้ยอะไรอ่ะมาเพิ่งเจอเลยเหรอ
เฮ้ยผมช่วยครับผมช่วยครับผมช่วยอยู่ เฮ้ยผมช่วยอยู่ ก็แตกออกไปแล้วเฮ้ยตายผมไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเกตายผมไปแล้วจ้า แอบไหนเดียวทุกคน
แซมผมรู้แล้วว่าคุณอยู่ตรงไหนน่ะ
ไม่รู้แกไม่รู้หรอก
ไป
แกอยู่ไหนแซม
ฉันนะฉันไม่ได้แอบที่เดิมหรอกเจ้าเคียะเจ้าแกะฉันไม่ได้แอบที่เดิมหรอก
แซมมีขาเตอร์แกอยู่ไหน
ข้าไม่ได้แอบที่เดิมหรอกฉันบอกให้
โอเคไปหาที่อื่นก็ได้
เว้ยฟ้าแบบเทนพอตมาแล้วจ้า ไอ้โอ้ชิดไม่นะ มันไม่ใช่วันนี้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 ไอ้ก้า
เฮ้ย
help me please
กล้าไม่รู้เรื่องไม่ต้องมาช่วย
มันไม่ใช่วันนี้
จุกกัน
มันไม่ใช่วันนี้
จุกกันนะ
ไม่เจอ
แล้วเย้
แม่งเอ้ยยังกำลังจูงเลยอ่ะทุกคน
เหลืออยู่สองคน
พี่แซมผมเนียนไหม
เฮ้ยไอ้ก้าคนเนียนไอ้ก้ามันอยู่ตรงที่ผมตายมาบ่อยมากตรงเทมบูรีน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ย พี่แซมพี่แซมพี่แซม
อยู่ไหนวะ
ไอ้ก้าวิ่งไป
นี่เป็นการล้มมวย
ไฟอยู่ไหนวะไฟโลนแม่งโคตรเกรียนนะทุกคนไอ้จ้ามันอยู่บ้านจุดเกิดฆาตกรนะ เอ้าไอ้ก้าใครแตกเมื่อกี้ไอ้ก้าแตกเหรอเรียบร้อยกลายเป็นฝุ่นแล้วทุกคนเหลือไฟโลนแล้วทุกคนครับ
จุดเกิดฆาตกรเห
เฮ้ยจ้า
ไม่อยู่
รอ
ไอ้จ้าอยู่ไหนวะ
ไม่อยู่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 
ไอ้จ้ามาอยู่บ้านฆาตกรบ้านโกงบ้านโกงแค่บ้านโกงเฮ้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งออกแล้ววิ่งออกแล้ว
มีคนไปถูบ้านปะมันขึ้นได้นะบ้านหลังนี้ขึ้นได้นะ มีคนขึ้นแล้ว มันไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วไปมาเทวอมาเทวอไงแต่วันนี้ผมยังไงครับน้องจ้ากำลังจูงฮะด้วยกันยังไงฮะก็ยังไงก็บ้านหลังนี้ครับผมยังไงครับอีกฆาตกรคนหนึ่งเขาอยู่ไหนเฮ้ยเอามาเป็นคนดักว่ะอีกฆาตคนหนึ่งป่าจะอยู่ข้างบนเพื่ออะไรป่าลงไปเร็วป่าลงไปเร็ว
ไอ้
ลงไปเร็วป่าลงไปเร็วป่าลงไปเร็วลงไปเร็วแต่นี้ผมนะจ้ากำลังจูงครับเอ้าจ้าตายแล้วเหรอโอ้หมดแล้วเหรอดูดิไอ้พวกชอบใบขี้โกงนะทุกคนครับน่าขยายใบอย่ารู้นะครับผมก็
หมดแล้วเหรอ นิสัยไม่ดีเนาะ
สำหรับคลิปนี้ถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องเคนทอสไซโคนเคียยะคุงไฟโลนแล้วก็ไซโคนในรอบนึงแล้วกันนะครับ
เออ
อย่าเล่นอย่าเล่น
ไม่คุยด้วยแล้ว
ลาเฟลลาเฟลทุกคนเดี๋ยวกดไลค์ทำใครด้วยกันครับตอนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเร็ว ข้างหน้าจะซ่อนอะไรเป็นอะไรอยู่คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ